ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับวันนี้เพิ่นชะหน่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง งานตัวใหม่ครับผมเพิ่งขึ้นแล้วใหม่ๆก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจเนาะครับผม การเฮ็ดสั่งเพิ่นชะหน่อยมาเด้อครับพี่น้องเด้อครับผม เอาเป็นตัวแรกนะครับพี่น้อง กำลัง เฮ็ด แล้วครับผมก็เลย ให้พี่น้องมาครับตัวนี้เป็นร่าง บ่อนเท่าครับพี่น้องเป็นร่างบ่อนแท็กเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อเป็นร่างกลมครับผม ครับผม ยาว130เซนครับผมพี่น้องครับ เจาะรูลดน้ำหนักครับผมครับ ปกติก็เบาอยู่แล้วครับผมเบาเติมไปอีกครับผมพี่น้องครับ ครับนี่แล้วครับผม เป็นร่างบอลแท็กครับผมพี่น้องตัวนี้ ครับผมงานยกยิงครับผมท้าย ตัวนี้เป็นท้าย ไม้ตะเคียนทองนะพี่น้องเด้อครับผม ไม้ตะเคียนทองต่อด้ามด้วยไม้หาดครับผมสีดำครับผมพี่น้อง ครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องงานยกยิงครับผม 2,700 บาทครับผม ตอนนี้ยังไม่ทันประกอบเดี๋ยวก็ ถ้าพี่น้องสั่งก็จะประกอบให้ครับผมครบสุดเต็มชุดทุกอย่างครับผมพี่น้องครับ ครับของแถมหลายอยู่แล้วครับผมพี่น้องไปยังหน่อยครับผมครับ เป็นร่างแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นร่างบอลแท็กครับผม ใส่ลูก4 มิลปกติที่สวมปกติแล้วครับพี่น้องเด้อใส่ลูก4 มิลสวมตรงนี้ได้ ถ้า 4.2 4.5 5 มิลสวมทั้งปลายครับผมพี่น้องตัวนี้ครับผม ครับ ตัวนี้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปเป็น กำข้อเด้อพี่น้องเด้อครับผมกำข้องานไม่ดูครับผมพี่น้อง ครับงานไม่ดู ครับผม ครับ งานไม่ดูครับผมพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ครับผม ครับ ตัวนี้เป็นร่างเหลี่ยมครับผมพี่น้อง ตัวนี้ล่ามเหลี่ยมเจ็ดขีดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผม ครับหนักพอดีพองามผมพี่น้อง ครับ ยาว130ตัวนี้เป็นร่องธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อใส่ลูก4 มิล ถึง5 มิลครับผม6 มิล4 ฟิตไปครับผมพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้3,200พี่น้องครับผม ครับถ้าติดรถเรือเพิ่มครับบวกไปอีก300ครับผมพี่น้องครับ ครับ พอดียิงครับผมพี่น้อง ครับ ครับ หากินหาอยากพี่น้องครับ สนใจทักกันมาเด้อครับผม เมื่อนี้ให้พี่น้องสองบอกครับผมพี่น้องครับ สนใจทักกันมาครับผม โทรมาโหลดคันฟาว โทร ทักไลน์อาทิซ่าจักหน่อยครับผม ไลน์พยัญชนะหน่อยก็เต็มครับ ครับผม ไก่เซฟครับผม ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับถ้าสนใจก็ ทักเข้ามาเด้อครับผมตัวนี้แหละครับผม รังสีดำสีดำบักว่าครับผมพี่น้อง รังสีดำบักว่า สวยงามครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ